กลับไปอยู่ไทยหัวใจสำคัญ เบื่อมายืมเงิน บ่ได้ถามว่ามีไหม ถามเพียงอยากได้ 20,000 30,000 แค่นี้บ่มี โอ้ยเมียฝรั่ง อันหยังขี้ฮ้าย เงิน 20,000 30,000 บ่มี มันขี้ฮ้ายอีหลีเด้นอ คำเว้าครอบครัวทำให้เจ็บใจ มันอยู่บ่ได้ ในครอบครัวในเมืองไทย แต่ละคนเจ็บใจด้วยคำว่าเงิน เจ้าฮู้กันบ่ชีวิตเมียฝรั่งส่งเจ้ากี่ปี ย้อนเบิ่งแต่ละคน แต่ละทีนะคะ ได้กันไปกี่ที บ่เคยจดจำ กลับมาเกษียณหวังว่าชีวิตอยู่อย่างสบาย มีความสุขในเมืองไทย กลับถอยบ้านไปนะคะ อยู่กับครอบครัว แต่มันอยู่บ่ได้ ก็ย้อนว่าเงินขอบ่เลิกลา สิเอาที่ใดมาให้เจ้าลา ชีวิตสุดท้ายข้อยบ่ได้เฮ็ดงาน โอ้ย ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เพลงนี้ก็ได้สิเป็นเพลงบ่ จัดเนื้อเพลงมาให้เด้นะ เมียฝรั่งเนี่ย เงิน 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 เบื่อก็ย้อนเที่ยวยืมเงินนี่นะ ว่าซั่นเพิ่นว่านะ อยู่บ้านนะ โอ้ย หนีวิเวกแยกไป